สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปหาหน่อไม้นะครับผม ไปหาหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า หน่อไม้ที่ว่านั้นเป็นเป็นพันธุ์ไหนนะครับ แล้วก็ไปหาที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์นะครับ ใช้เลื่อยนะครับผม แล้วก็มีเทคนิคในการเอาหน่อไม้ออกมายังไงไม่ไม่ให้ต้นกอเขาเสียหายนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ เอาหรือยังครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะตัดหน่อไม้นะครับ ทำยังไงนะครับ ไม่ให้โคนหน่อไม้เน่านะครับ ดูครับเพื่อนๆครับ ดูตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่เน่านะครับ ปกติถ้าคนหาหน่อไม้เนี่ย จะตัดรากถอนโคนนะครับ เป็นการตัดไม่ให้เขาได้เติบโตนะครับ เขาจะเอาจนถึงดินเลยนะครับ จะได้นางมันด้วย แต่ว่าถ้าเราตัดแบบนี้นะครับ ตัดแบบนี้ ตัดแบบนี้ รากโคนเขาจะไม่เน่านะครับ โคนจะไม่เน่าแล้วก็สามารถมีหน่อเล็กขึ้นมาได้อีกนะครับ ถ้าโคนเน่านี่มันจะลามไปหมดนะครับผม หาดูนะครับ ตัวนี้คือผมจะตัดตรงนี้ ปล่อยไว้สักจากพื้นดินขึ้นมาประมาณเกือบคืบหนึ่งนะครับ นะครับ ผมใช้เลื่อยเอานะครับ ความจริงตัดง่ายๆนะครับ อ่า แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ
อ่าได้แล้ว
อ่า นี่ครับ กิมซุงนะครับ กิมซุงบ้านสวนฟ้าใสนะครับ ริมโขงนะครับ แต่วันนี้ลงที่ช่องคนริมโขง Channel นะครับผม ดูนะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ อายุหนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีตอนนี้ได้กินหน่อไปสามหน่อแล้วนะครับ แล้วก็มีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ผมปล่อยให้โตนะครับ หน่อนี้ลำนี้ปล่อยให้โตเลยนะครับ
อืม
ให้เขาแข็งแรงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับกำลังเกิดขึ้นมาอีกนะครับ เห็นไหมครับสามนะครับ
อืม
อันนี้คือหน่อนะครับ
อืม
เยอะมากนะครับผม เนี่ยอันนี้ไม่รู้จะโตหรือเปล่า
อืม
แต่ว่า
ตัว
ก็ปล่อยเขาก่อนนะครับ
อืม
ครับ
อ๋อ อันนี้นี่นี่เพิ่งแตกใหม่นี่เห็นไหม
นะครับ อันนี้คือเราไม่ได้เห็นไหมครับขึ้นมาอีก
นี่
ถ้าเรา ถ้าเราไม่รู้หลักการนะครับเราจะขุดเอาหมดเลย หน่อไม้ถ้าขุดไปเนี่ย ด้านล่างเขาจะเน่าเป็นเชื้อรานะครับแล้วก็ ทำให้ลามไปถึงโคน ตายหมดนะครับทั้งกอ ครับนี่เรารู้หลักสูตรรู้วิธีการแล้วก็ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับปล่อยให้เขาเหลือไว้สัก ครึ่งคืบนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับการ มาหา คือไม่ได้ไปหาไหนหรอกครับเป็น
<laughs>
ไผ่กิมซุงที่ผมปลูก ปลูกไว้เองนะครับตอนนี้กำลังสั่งมาอีกประมาณ หกเจ็ดต้นนะครับเออหกเจ็ด กิ่งนะครับจะปลูก นะครับไว้พอได้กินนะครับเหลือกินก็เก็บขายนะครับอันนี้เป็นวิถีเกษตรพอเพียงของ ช่องคนริมโขง Channel นะครับ อ่ายังไงก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมวันนี้ได้แกงนะครับ เดี๋ยวไปหาผักหาอะไรมาเสริมก่อนนะครับ สวัสดีครับผม